ดูกรภิกษุทั้งหลาย ความเป็นผู้ยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่คณะเป็นปฏิปักษ์ต่อความเป็นผู้ยินดีในที่สงัด การประกอบสุภนิมิตเป็นปฏิปักษ์ต่อผู้ประกอบอสุภนิมิต การดูมหรสพที่เป็นข้าศึกเป็นปฏิปักษ์ต่อผู้คุ้มครองอินทรีย์ในทวารทั้งหลาย การติดต่อกับมาตุคามเป็นปฏิปักษ์ต่อพรหมจรรย์ เสียงเป็นปฏิปักษ์ต่อปฐมฌาน วิตกวิจารเป็นปฏิปักษ์ต่อทุจริตฌาน วิตกวิจารเป็นปฏิปักษ์ต่อทุติยฌาน ปิติเป็นปฏิปักษ์ต่อตติยฌาน ลมอัสสาสะปัสสาสะเป็นปฏิปักษ์ต่อจตุตถฌาน สัญญาและเวทนาเป็นปฏิปักษ์ต่อสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ ราคะโทสะโมหะก็เป็นปฏิปักษ์ต่อการเจริญในธรรม